ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่สนใจอะไรครับเขาก็จะกินนมอย่างเดียวแล้วก็เขาก็จะแบบว่า เล่นตามภาษาเขาแต่พยายามไปฝึกให้เรียนรู้เยอะๆเพราะว่าแต่ก่อนพ่อไม่ค่อยมีเวลาเรียนไงพ่อทำงานแต่เด็กอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนวัดเพราะว่าพระเนี่ยท่านสอนลูกแล้วใจเย็นคนเก่งก็ส่วนคนเก่งนะ
ค่ะ
แต่คนมีสติหรือ คนใจเย็นอ่ะมันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ถามว่าอยากให้ลูกเก่งไหมก็อยากให้เก่งแต่ไม่ต้องเก่งที่สุดลูกเพราะกดดัน
ล่าสุดโพสต์เรื่องเครียดจากการ
อ่ะยังเครียดเรื่องหนังมาก
โอ้เครียดมากครับพี่ก็
มันเครียดถึงขั้นไหนทำไมมันถึงต้องแบบว่า
คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกที่เราแบบว่า ลงเต็มที่กับทุกส่วน ในของเป็นผู้จัดเรื่องแรกเต็มเรื่องภาพยนตร์เรื่องฟู้ดทักรักหมูเด้งเนี่ยคือถ่ายไปแล้วประมาณ
ค่ะ
2-3 คิวอะนะฮะก็คือเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า พารานอยเหมือนคล้ายๆกับ จะแบบเป็นประสบการณ์แรกของเราอะพี่มันก็เลยแบบเครียดๆนิดนึงแต่ก็พยายามปรับบรรยากาศให้ดีโดยที่นักแสดงที่มาปลอบเราก็ คุณมาริโอคุณแจ๊ส แล้วก็พี่หม่ำหรือทีมงานหลายๆคนอย่างเงี้ยครับเขาก็แบบเฮ้ยอย่าไปเครียดเยอะ
อ่า เออ
แต่คนอื่นน่ะตลกหมดเลยนะ
อ่าแต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าถอดใจแบบไม่เอาแล้วปล่อยแล้ว
ผม ยังเพราะว่า
ยังสามคิว
เพิ่ง3 คิวเองแต่หมายถึงว่า
จริงๆจริงๆแจ็ครู้ได้ไงว่าเราเครียดมาก
คือผมว่าหลายๆคนต้องเครียดแบบผมเพราะว่าฝนมันตก
อ๋อ location อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฝนมันตกแล้วมันมีความกดดันของทั้งคิวนักแสดงทั้งแบบสภาพอากาศณตอนนั้นแล้วมันมีแบบเกี่ยวกับโอ้ยหมูเด้งด้วยอ่ะที่เราไปถ่ายอ่ะแล้วเราแบบว่าเราเจอปัญหาแบบ หลายๆอย่างเราก็เลยรู้สึกว่ากังวลและเครียดอะไรเงี้ยครับ
กับปัญหาอะไรที่เป็นเจอหนัก
เนี่ยหนักสุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ย <laughs> เจอ ไม่คือปัญหาที่หนักสุดเลยก็คือเรื่องฝน เพราะเรามีคิวจำกัดบางทีก็อาจจะขอคิวคนอื่นมาเพิ่มความน่ารักของนักแสดงหลายๆคนทั้งนักแสดงต่างประเทศนะครับคนเกาหลีคุณยูริเนี่ยหรือนักแสดงคุณมาริโอคุณแจ๊สเนี่ยเขาก็พยายามช่วยเราว่าแบบเอ้ยถ้าไม่ได้หรือแบบอะไรเงี้ยคิวก็ขอเพิ่มได้นะใช่คุณแจงแฟนคุณแจ๊สก็น่ารักแบบมาปลอบไม่ต้องเครียดเป็นเรื่องปกติฝนฟ้าประเทศไทยตกอะไรเงี้ยเราไม่เคยเจอไงพี่เราตก
จริงๆพอเกิดการนี้มันกลัวงบมันบานปลายไหมกับสิ่งที่เราตั้งไว้
คืองบอ่ะเราก็มี ตุนไว้อยู่แล้วสำรองไว้อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราไม่รู้จริงๆแต่เราแค่มันคือเรื่องแรกที่เราทำเต็มๆเรื่องเราไม่เคยเหมือนเราตกใจอ่ะ
อืม
เหมือนสมมุติพี่ไปสมัครงานที่นึงแล้วพี่โดนเจ้านายพี่ด่าทำงานเหี้ยอะไรของมึงแล้วปรากฏเราตกใจแ
เข้าห้องน้ำเองอ่ะ
ก็ด่ากลับสิ
บบเชี่ยเพิ่งมาวันแรกพี่อาจจะด่ากลับเลยแต่ผมด่าไม่ได้ไง
ไม่ได้
เพราะดาราเบอร์ใหญ่หมด
เออ
ผมก็แบบเชี่ยตกใจฝนตกหน้ากูนอยแล้วแบบ
แต่ทุกคนโอเคเนาะ
ก็ฉันบนน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ฉันน่ะหยุดตกเถอะฉันจะทานมังกูปักธูปปุ๊บตกหนักกว่าเดิมอีก
อดทานเลย
อ่ะแล้วจะลงใครบนให้
ไม่ทานแล้วทานเนื้อสัตว์เลย
ใครปักธูปให้อ่ะ
เราเป็นคนบนเองเราเป็นไหว้เองอ๋องั้น
ปักเองตกเลย
อ่ะแจ็
เราอาจจะต้องเปลี่ยนคน
ครู้สึกไงบ้างว่าหลายคนมองว่าได้ดาราตัวท็อประดับแต่ละสายงานมามันจะต้องดังมันคาดหวังแล้วแจ็คกดดันไหม
คือเราไม่ได้มองอย่างนั้นเรามองว่าเราได้ความเป็นศิลปะและการทำงานแบบไวขึ้นได้ความเป็นมืออาชีพ
มืออาชีพ
คือความดังเนี่ยผมว่าทุกวันนี้คนไทยส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้มองเรื่องความดังบางคนอาจจะไม่ได้เชื่อถือดาราก็มีบางคนอาจจะเชื่อถือดาราก็มีมันเลยกลายเป็นว่าคนที่เราเอามารวมเนี่ยมันคือคนพรรคพวกเราและเขาพร้อมที่จะช่วยเราและพร้อมที่จะไปกับเราโดยที่ กลุ่มเป้าหมายของเราคือเป็นหนังครอบครัวน่ารักและกลุ่มเป้าหมายของเราคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะพาหนังไทยเนี่ยไปต่างประเทศ นี่คือเป้าหมายเราก่อนเราก็เลยรู้สึกว่าเราพยายามทำให้คนรู้จักมากขึ้นว่า
อืม
หนังไทยน่ารักมีความสุขตลกอารมณ์ดีเป็นยังไงผมรู้สึกผมเปรียบเทียบหนังของผมอะฟู้ดทรัครักหมูเด้งเนี่ยคือเป็นเหมือนภาพยนตร์ที่เราได้กลับบ้านไปต่างจังหวัดกินข้าวกับพ่อแม่พร้อมกันแล้วมันมีความสุขอะอะไรประมาณนี้ครับ
แจ็คจริงๆความเครียดนี้มันส่งต่อเวลากลับบ้านไปถึงใบหม่อนกับคากิไหม
ไม่เลยไม่เลยผมเป็นคนลืมง่าย
แยกเอายังไงพอเปิดประตูรถ
เปิดประตูปุ๊บผมไม่ได้เลยผมเป็นคนลืมง่ายอ่ะผมกลัวเป็นโรคไงผมกลัวอยู่กับลูกได้ไม่นานอย่างสมมติผมตอนนี้ผมกินเนื้อสัตว์เยอะมากเลยเพราะว่าผมเครียดผมต้องกินให้มันอารมณ์ดีแล้วเดี๋ยวพอผมแบบถ่ายจบปุ๊บผมก็จะกลับมาลดน้ำหนักดูแลตัวเองเพื่อจะได้อยู่กับลูกผมกลัวตาย
แสดงว่าไม่เอา toxic เข้าบ้านเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องแยก
อ่ะ
คือเราอาจจะโชคดีนะบางคนเขาอาจจะแบบจมอยู่กับงานเยอะอะไรเงี้ยคือการหย่อนหรือการพักผ่อนให้ดีเนี่ยคือต้องทิ้งเรื่องงานออกจากบ้านพอเข้าบ้านปุ๊บก็ต้องเป็นพ่อคนอีกคนหนึ่งเลย
อย่างเมื่อกี้บอกกลัวตายอันนี้ความคิดนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่จะไม่ได้เห็นลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
กลัวตายก็คือ ด้วยครับพอมีลูกปุ๊บยิ่งกลัวเพราะว่า ลูกยัง
ยังเล็กเออยังเล็ก
ไม่ได้ <laughs> ยังเล็กอยู่แล้วก็แบบยังไม่ได้คุยกับพ่อเลยอะ
เออ
<laughs> ตายไม่ได้นะลูก
อ่า
ปรับเปลี่ยนชีวิตยังไงบ้างงดอะไรบ้างหรือตัดทิ้ง
ผมก็ตัดในความของความคิดที่แบบลบๆในความคิดที่แบบว่า เรื่องการดูแลของผมอะมันโอเคอยู่เพราะว่าผมไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่แล้วก็ไม่ยุ่งกับยาเสพติดแล้วก็พนันก็ไม่เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าพอมีครอบครัวปุ๊บเนี่ยครอบครัวมันใหญ่สุดแล้วผมให้เวลากับครอบครัวเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาผมมีปัญหาไอ้คนที่อยู่กับเราคือครอบครัวไม่ใช่คนรอบข้างเลย
อืม
ไม่หมด
เพราะไอ้คนรอบข้างมันก็ทั่วไปอะ
อ่ะจริงๆมีคุยกับคากิไหมว่าพ่ออยากอยู่ถึงหนูตอนมีเมียเลยหรือว่าตอนอะไรหรือว่าอยู่ยังไงมีการแบบ
คุยกับใคร มีบอกว่าตอนนี้
พ่อลูกปรับทุกข์กันลูกก็นั่งยิ้มอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าลูกก็อาจจะแบบว่าไม่ได้
ลูกนี่คือแบบ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่สนใจอะไรครับเขาก็จะกินนมอย่างเดียวแล้วก็เขาก็จะแบบว่า เล่นตามภาษาเขาแต่พยายามไปฝึกให้เรียนรู้เยอะๆเพราะว่าแต่ก่อนพ่อไม่ค่อยมีเวลาเรียนไงพ่อทำงานแต่เด็ก
อืม
แต่ก็แบบว่าวางแผนไว้ให้ลูกกันแหละครับ
ถึงตั้งเป้าว่าอยากให้ลูกแบบเรียนแบบอินเตอร์ห เลยมาหรือว่าเรียนแบบ
อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนวัดเพราะว่าพระเนี่ยท่านสอนลูกและใจเย็น
อ๋อเอ้ยอันนี้มันแบบสวนกระแสอยู่นะดาราบางคนจะให้ลูกเข้าโรงเรียนอินเตอร์นะ
อันนี้จริงหรือยังไง
เรียนวัดดีกว่า
อันนี้เล่นแล้วเนี่ยอันนี้เล่นแล้วเนี่ย
ไม่เล่นเพราะว่า
จริงเหรอ
คือผมว่า คนเก่งก็ส่วนคนเก่งนะ
ค่ะ
แต่คนมีสติหรือ คนใจเย็นอ่ะ มันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ถามว่าอยากให้ลูกเก่งไหมก็อยากให้เก่งแต่ไม่ต้องเก่งที่สุดลูกเพราะกดดัน
ได้คุยกับภรรยาไหมคะเลือกจะโรงเรียนวัด
เออว่า อยากให้เรียนโรงเรียนวัด
ก็คุยนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้วัดนะครับเพราะชอบวัดเพราะว่ารู้สึกว่าพอส่วนใหญ่เวลาใครทุกข์อย่างเงี้ย เขาจะมีเข้าทำวัดเช้าวัดเย็นเนี่ยอาจจะให้ลูกไปฟังแบบใจเย็นให้พระสอนธรรมะอะไรเงี้ยผมว่ามันดี
ไปบ่อนว่าไงบ้าง
เออเขาเห็นด้วย
ได้ไม้บ่อนเขาก็ชอบแบบสายมูครับ
แต่แจ๊ครู้สึกภูมิใจไหมหลายคนเข้าไปเมนว่าลูกเราน่ารักมากกับเป็นชาติกำเนิด
โอ้ผมภูมิใจมากๆครับแล้วก็ชมลูกดีกว่าชมพ่อ
แต่ว่าเมียเราบอกว่าหน้าเหมือนหน้าได้แม่แต่นิสัยเหมือนพ่อ
โอ้ครับใช่แล้วครับ
ทำไมเขาเหมือนเรายังไง
เขาจะเกเรเกเรแบบเหมือนแบบแสบอะแอบแสบแบบถ้าสมมุติว่าแม่กับผมเนี่ยแม่ภรรยาเนี่ยไมหมอนเนี่ยกับผมเนี่ยออกจากบ้านปุ๊บ เขาจะอยู่กับแบบคนอื่นเนี่ยเขาจะเป็นงานเลยเขาจะเรียบร้อยไม่ร้อง
อ่
ทำการ
ไม่
า
แสดงเหรอ
อ้อนแอปแล้วก็แบบว่า
พอแม่มาปุ๊บ
แล้วก็แม่มาปุ๊บเนี่ยก็จะแบบว่าเริ่มแบบ อ้อนร้องงอแงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปเจอ อะไรนะครับ น้องมิเกล
เกล
อาบิเกล
วันที่31
เวลาคนมาชมลูกเราน่ารักมากๆเราใจฟูแค่ไหนหรือรู้สึกแบบว่ายิ้มยังไง
ผมดีใจทุกครั้งแหละครับที่แบบว่าคนชมลูกผมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบว่า มีสติในการสอนลูกเพราะว่า ยุคผมอะตอนเด็กๆอะ มันยังไม่ดราม่ามากเท่านี้ผมกลัวว่าแบบพอผมเลี้ยงลูกอะผมต้องมีสติมากขึ้นกว่าตอนยุคผมอะไรเงี้ย
เราสอนเขายังไงบ้างต้องเกลี้ยกล่อมพูดยังไงบ้างทุกวันทุกวัน
ผมสอนลูก3คำถ้าแบบลูกฟังผมได้นะ1ห้ามโกงคน ข้อที่2ก็คือห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อืม
เหล้าบุหรี่อย่าไปเลยลูกแล้วก็ข้อที่3ก็คือ เป็นเด็กดีต่อสังคม
อืม
3ข้อพอก่อน
พอลูกเราน่ารักอย่างนี้หลายคน
ดื้อด้วยดื้อ
เลยมองว่าคนที่สองเลยไหม
ยังฮะยัง <laughs> สงสารใบหม่อนสงสารใบหม่อนใบหม่อนก็เขาก็อยากแบบทำอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช้ชีวิต
ใช่
เอามดดำ
ครับ
พี่ว่าก็อยากถามว่า
ได้ครับพี่วาวาครับ
เรารู้ใช่ไหมว่าคนไหนแฟนที่มดดำส่งประกัน
อ่ะที่มดดำพูดว่าส่งประกันเป็นแฟนคนแรก
โอ้โหเยอะมากเลยอะ <laughs> ไม่หมายถึงว่าแม่เขาคุยขำๆ ไม่มีหรอกไอ้ที่แบบแม่มดเขาบอกคุยกับประกันคุยออกเงินประกันให้ใช่ไหมแล้วก็
จ่ายเงินประกัน
จ่ายเงินประกัน
ให้กับแฟนคนแรก
แล้วก็บนที่ชเวดากองนะแล้วก็แบบต้องพามันหลอกล่อมันไปแก้อะไร
อ่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงมาเพราะเราไปกับเขามาทุกที่นะ
มันก็โอ้ยก็มีบ้างแหละแต่ไม่อยากตอบเดี๋ยวแม่ด่า
แล้วจริงเราอยากให้แม่จริงเราอยากให้แม่เรามีแฟนไหมหนูก็มีอยู่แล้ว
<laughs> อันตรายอันตราย เขามีแฟนเป็นพันนะ
เป็นพันคน
1,200 1,300
1,300 1,500 <laughs>
ไอ้
ไม่คือแม่เขาก็แบบ คือพี่มดดำไม่มีเวลาคุยกับใครหรอก
เออ
ทำงานทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็พี่มดดำเลี้ยงลูกน้องเยอะลูกน้องแกแบบ ลาออกทีนึงแกก็เครียดแล้ว
เราจริงๆอยากให้มีคนมาดูแลเขาแบบจริงจังไหมแบบที่ไม่ใช่1,300 1,200 1,500
ผมว่าคนมาดูแลมดดำอ่ะน่าจะหลอกฆ่าแล้วก็แบบว่าเอาสมบัติ
เอาสมบัติ
ใช่
เขาบอกว่าแฟนคนนั้นเป็นภาระไม่มีรักเท่ากับมีภาระคนนั้นจริงไหม
เออ
โหย
จากที่เราเห็น
แม่เขาก็อาจจะแบบพูดไปสไตล์เขาแหละแต่ผม
หรือส่วนทาง คำพูดแต่ว่า
เขาอ่ะเป็นคนพูดเหมือนแรงแต่จิตใจเขาดี
อ่า
คุณมดดำอ่ะด่าไปก่อน
อ่า
ด่าสุดท้ายโทรมาขอโทษ
อ่า
ผ่านมาหมดแล้ว
อ่า
เขา
จริงๆเรามีแนะนำไหมอยากจะบอกหนุ่มๆที่จะเข้ามาหาแม่มดดำต้องเป็นยังไง
สูง
ใจ
สูงหล่อ ใหญ่แล้วก็
โอ้
ตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็แบบว่าน่ารัก
เออ
อย่าหลอกแม่
โอเค
เอออันจริงแม่เคยพาผู้ชายมาเปิดตัวให้ดูไหม
อย่าหลอกแม่ เห็นทุกคนเห็นทุกคนหรือเปล่า
ฮะ ต้องไปถามแก <laughs> เดี๋ยวงานเข้า
โอเคขอบคุณ